สวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกคนจ้า อย่าคุณย่าสิพามาผัดกะเพราค่ะ หมูสับนะคะ เครื่องเราก็เตรียมเอาไว้แล้วค่ะ ตามนั้นเลย อย่างละช้อน ลงไว้ใต้คลิปนะคะ มาเริ่มผัดกันเลยค่ะ ตั้งกระทะให้ร้อนใส่พริกลงไป ผัดให้พริกเราหอมเลยค่ะ จากนั้นเราก็จะใส่หมูสับนะคะ หมูที่เราสับเองค่ะ ใส่ลงไปเลย แล้วก็เกลี่ยเกลี่ยให้หมูกระจายออกค่ะ ผัดกะเพรานี่ผัดไฟแรงได้เลยนะคะ แต่ว่าเราต้องคนเร็วๆนะ เดี๋ยวพริกเราจะไหม้ ผัดเกลี่ยๆให้หมูกระจายออกค่ะ วันนี้เราใช้พริกขี้หนูสวนนะคะ อย่างเผ็ดเลยค่ะทุกคน พริกขี้หนูสวนแล้วก็กระเทียม กระเทียมไทยเราค่ะ ผัดเสร็จแล้วเราก็จะมาปรุงกันเลยค่ะ เนี่ยพอหมูตึงๆเราก็ปรุง ปรุงรสได้เลยนะคะ น้ำมันหอยค่ะ น้ำมันหอยหนึ่งช้อน หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ใส่ลงไปเลย น้ำปลาหนึ่งช้อนชาค่ะ เนื้อหมูของเราห้าขีดนะคะ แล้วก็ซีอิ๊วขาว ฝาซอสฝาเขียว ผงปรุงรส ผงนัวค่ะ จากนั้นเราก็ผัดน้ำเอ่อซีอิ๊วหวานดำนะคะ ใส่เล็กน้อยค่ะ ใครชอบเยอะก็ใส่เยอะ คุณย่าก็จะใส่นิดนึงเพื่อเป็นสีสันนะคะ แล้วก็ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ เดี๋ยวน้ำตาลเราจะมาใส่รอบหลังนะคะ น้ำตาล ใส่น้ำล้างครกลงไปค่ะ เขาว่าน้ำล้างครกใส่แล้วอร่อย อร่อยนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่น้ำตาลค่ะ ใส่น้ำตาลเล็กน้อยนะคะ ไม่ผัดออกหวานค่ะ มันแล้วแต่เรากินเนาะ ใครชอบหวานก็ใส่หวานค่ะ ใส่กะเพราลงไปค่ะ ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากัน ให้กะเพราเราสุก พร้อมเสิร์ฟได้เลยค่ะเพื่อนๆ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ มาทานด้วยกันนะคะ เพื่อนๆทุกคน ทางใกล้ทางไกล เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการเสนอคลิปนะคะ ใหม่ๆมาให้เพื่อนๆ เอฟ ซี ได้ติดตาม ชมค่ะ วันนี้คุณย่าก็ขอให้เพื่อนๆ ทุกท่าน อย่าเจ็บอย่าจน ไปไหนก็ปลอดภัยนะคะ มีเงินมีทองเต็มกระเป๋าจ้า วันนี้คุณย่าก็ขอตัวจบคลิปไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะทุกคน น้องกระต่ายดีใจค่ะ น้องกระต่ายดีใจที่จะกินผัดกะเพราแล้วค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ ขอบคุณทุกการติดตาม วันนี้ก็ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ